จอดมาตั้งนานนะครับผมลองสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ สตาร์ทเลย นี่นะฮะ สตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับผม Direct Injection นะฮะ เป็นเครื่อง Direct นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะฮะ <coughs> ครับ เดินอะไรดูระบบเลี้ยวระบบ คือทุกระบบแหละครับผมระบบไฮดรอลิกระบบอะไรพวกเนี้ยเอายกแขนตัวนี้ขึ้น ครับ คือการทดสอบเนี่ยเราไม่ต้องไปเร่งเครื่องเลยนะครับระบบไฮดรอลิกเนี่ยนะฮะ คือให้เขายกเอง โดยที่ไม่ต้องได้เร่งเครื่องนะครับเอาวางลงครับ ครับ ยกใหม่ครับโดยไม่ต้องเร่งเครื่องนะยกเลยครับยกเลย นี่นะฮะ ครับระบบถ้าระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์เนี่ยนะฮะ เราไม่ต้องไปเร่งเครื่องเลยนะครับผม ครับทีนี้กดลงครับกดลงกดลงครับ ครับ <coughs> นี่นะฮะ ไม่ต้องเร่งเครื่องเหมือนกันนะครับเขาจะยกเอง นะฮะไม่ต้องไปเร่งเครื่องเลยนะครับลง ครับ นี่นะฮะอันนี้คือเป็นการทดสอบระบบนะฮะ เดี๋ยวผมเอา6ล้อออกก่อนนะครับ นะฮะเอา6ล้อออกก่อนครับผม โอเคครับจะทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับสวัสดีครับ